สวัสดีครับชาว Liztomania Podcast เลิกเป็นคนดีแล้วว่าจะมีความสุข สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกคน ขอบคุณที่กดเข้ามาในรายการนี้ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่ง ที่กำลังเหนื่อย เหนื่อยเพราะต้องยิ้ม เหนื่อยเพราะต้องแคร์ เหนื่อย เพราะรู้สึกว่าทุกคนต้องมาก่อนเสมอ แล้วเราล่ะ เราอยู่ตรงไหนในชีวิตของเราเอง วันนี้ผมอยากชวนคุยเรื่องหนึ่งที่อาจจะสะเทือนใจใครบางคน แต่ผมก็จะพูด ตรงๆแบบไม่ต้องประดิษฐ์อะไรให้สวยหรู หัวข้อวันนี้คือ เลิกเป็นคนดีแล้วว่าจะมีความสุข ผมไม่ได้จะชวนให้ใครเป็นคนไม่ดี ไม่ได้จะบอกให้ใครหยาบคายไร้เมตตาหรือใจร้าย แต่ผมอยากชวนให้ทุกคน หยุดฝืนดี จนลืมว่าตัวเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง หลายคนกำลังใช้ชีวิตเหมือนนักแสดง สวมหน้ากาก ยิ้มให้ทุกคนทั้งที่ในใจร้องไห้ ตอบว่าไม่เป็นไร ทั้งที่ข้างในอยากจะกรี๊ด ยอมช่วยทั้งที่ตัวเองก็แทบไม่ไหว ทำไมเราต้องดีจนตัวเองพัง ในหนังสือเลิกเป็นคนดีแล้วว่าจะมีความสุข เขาเขียนไว้ สิบห้า ข้อที่ผมคิดว่าคนฟังรายการนี้น่าจะเจออย่างน้อย ห้า ข้อในชีวิตจริง เช่น เลิกกลัวการถูกเกลียด ใช่ครับ บางครั้งคุณจะต้องถูกใครบางคนไม่ชอบคุณ นั่นไม่ใช่เรื่องเลวร้าย มันคือธรรมชาติ คนเราชอบกันได้ ก็เกลียดกันได้ หรืออีกข้อที่ผมชอบมาก เลิกยิ้มเสแสร้ง การฝืนยิ้มทุกวัน มันคือการฝืนใจ แล้วใจคุณละมันได้ยิ้มกับคุณบ้างหรือเปล่า เลิกเอาใจทุกคน เพราะคุณไม่มีวันทำให้ทุกคนพอใจได้หมดหรอก การเอาใจคนผิด มันคือการเสียเวลาชีวิตของคุณ ฟังดูเจ็บเนอะ แต่มันคือความจริง บางที การเลิกเป็นคนดีแบบที่โลกต้องการ อาจทำให้เราได้กลับมาเป็นคนธรรมดา ที่มีความสุขแบบที่ใจเราต้องการ ผมอยากให้พอดแคสต์ตอนนี้ เป็นเหมือนกระจกอีกบาน ให้คุณได้หันมาถามตัวเองว่า ฉันยังเป็นคนดีในแบบที่ฉันอยากเป็นอยู่หรือเปล่า ถ้าคำตอบคือ ไม่ งั้นคุณอาจถึงเวลาที่ต้องเลิกเป็นคนดีที่ฝืนเกินไป แล้วเริ่มต้นเป็นคนธรรมดา ที่รักตัวเองได้จริงๆ ขอบคุณที่ฟังจนถึงตอนนี้ ถ้าตอนนี้คุณกำลังฝืนอยู่ อย่าลืมว่าการเป็นคนดีไม่ควรทำให้เราทุกข์ ไว้เจอกันตอนหน้า ดูแลหัวใจตัวเองก่อน แล้วค่อยแบ่งให้คนอื่น ไม่ต้องรีบไปดีต่อใครถ้ายังใจร้ายกับตัวเองอยู่เลย ขอบคุณครับ จบ สำหรับคนดีช่วยให้กำลังใจช่อง Liztomania Podcast พร้อมเพย์ ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด สอง หก ศูนย์ สาม หนึ่ง ตามกำลังเมตตาที่คุณมี กราบคนดีทุกท่านครับ